ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก เดือนธันวาคมกับช่วงบอสแคสถึงไรบ่ายเทพพยากรณ์นะครับทองคำเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะทองคำนั้นได้ขึ้นไปทดสอบถึงบริเวณนะฮะ สองพัน สี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและได้มีแรงเทขายนะฮะกลับลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและปิดจบเมื่อคืนวันศุกร์นะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำในสัปดาห์นั้นสัปดาห์นี้สามารถปิดเป็นแท่งเขียวได้นะฮะค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญมากๆเลยนะฮะและทองคำสัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงจะขึ้นต่อหรือว่าจะลงไหมคลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวไปฟังข่าวน้องจอยก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมาพบกับการวิเคราะห์ผมครับ
สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดลบในวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม โดยถูกกดดันจากการที่ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น ซึ่งสกัดกั้นแรงซื้อทอง เพราะทำให้สัญญาทองมีราคาแพงขึ้นสำหรับผู้ถือครองเงินสกุลอื่นๆค่ะ ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ หลังนายจอห์นวิลเลียม ประธานธนาคารกลางสหรัฐเปิดเผยในการให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี ในวันศุกร์ว่ายังเร็วเกินไปที่จะหารือเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ย โดยระบุว่าอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมในการควบคุมเงินเฟ้อ และทำให้เศรษฐกิจขยายตัวค่ะ สหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่เป็นไปอย่างไร้ทิศทางในวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ โดยเฟดสาขานิวยอร์กเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตนะคะ ต่ำกว่าคาดนะคะ และดัชนีภาคการผลิตดิ่งลงสู่ระดับลบ สิบสี่จุดห้า ในเดือนธันวาคมค่ะ ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำสุดในรอบ สี่ เดือนเลย เอส แอนด์ พี Global นะคะ เปิดเผยว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ พี เอ็ม ไอ นะคะ ภาคการผลิตและภาคการบริการเบื้องต้นนะคะ ของสหรัฐปรับตัวขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ ในเดือนธันวาคมค่ะนอกจากนี้นะคะ เฟดเปิดเผยว่าการผลิตภาคอุตสาหกรรมโดยรวมของสหรัฐเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายน หลังจากลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมค่ะ โดยตัวเลขการผลิตภาคอุตสาหกรรมโดยรวมเป็นการวัดการปรับตัวของภาคโรงงาน เหมืองแร่และสาธารณูปโภค
ครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับทองคำในรายสัปดาห์นะเห็นไหมครับกราฟทองคำสัปดาห์นั้นดูเหมือนว่าทองคำนะฮะได้ติดอยู่ที่บริเวณเส้นสีแดงทางที่เราขีดให้ดูนะฮะทำมุมเสียองศานะฮะเห็นไหมว่าทองคำนั้นได้ลงมาทดสอบติดเส้นสีแดงนะฮะปิดจบเมื่อ คืนวันศุกร์นะอยู่ที่บริเวณ สองพันสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะ และเห็นไหมฮะว่าเส้นสีขาวนั้นเป็นแนวรับกับเส้นสีแดงฮะตัดกันเห็นไหมครับว่าบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญโดยประมาณนะฮะถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสามเหรียญต่อทรอยออนซ์นั้นเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะฮะมองว่าทองคำนั้นยังไม่สามารถที่จะหลุดแนว รับสำคัญบริเวณเส้นสีแดงและเส้นสีขาวบริเวณนี้ไปได้เลยนะฮะ มองว่าครับ สัปดาห์หน้านั้นทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะลงมาทดสอบที่บริเวณเส้นสีขาวอีกหนึ่งรอบก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าแนวเส้นสีขาวนี้เป็นแนวรับสำคัญนะและคาดว่านะฮะทองคำนะฮะน่าจะทำการทะลุเบาเนี่ยกลับขึ้นไปได้นะครับมองว่าขอย้ำนะว่ามองว่า หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แนวนี้เนี่ยทองคำเนี่ยถ้าลงมาเนี่ยน่าจะมีแรงทะลุเบากลับขึ้นไปได้นะฮะและถ้าทองคำเนี่ยไม่สามารถยืนบริเวณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มาได้นะทองคำเนี่ยก็จะลงต่อมาบริเวณเป้าสุดท้ายในสัปดาห์นะฮะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะมองว่า ทันโทษนะบริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้ครับมองว่าบริเวณสีเขียวนั้น หนึ่งเก้าสองหนึ่ง เป็นแนวรับสุดท้ายเลยนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตามที่เราขีดวงกลมสีชมพูนะฮะเป็นแนวรับสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์นะฮะ บ่งบอกว่าทองคำนะถ้าหลุดเส้นขาวก็จะลงมาเส้นเขียวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ครับ เมื่อเรามาดูต่อภาพสองเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นเห็นไหมฮะเราขีดเส้นแนวขนานไปเส้นองศาทั้งสามเส้นนะแดงเหลืองเขียวนะทองคำนะฮะไม่หลุดเส้นเหลืองเลยเห็นไหมครับว่าทองคำเนี่ยมีแนวสำคัญบริเวณเส้นเหลืองนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพัน เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าบริเวณเส้นเหลืองนั้นเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะและถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะ ไม่สามารถได้ยืนเหนือเส้นเหลืองได้นะสัปดาห์หน้ามีแรงเทขายนะฮะทองคำนะฮะก็จะหลุดมาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้เลยนะบริเวณเส้นสีเขียวนะขอย้ำว่าทองคำนะถ้าเกิดว่าไม่สามารถยืนบริเวณเส้นเหลืองได้ สองพันสิบเก้า เหรียญไปได้นะสัปดาห์หน้านะฮะก็มีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะหลุดมาถึงถึงบริเวณนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณบริเวณเส้นสีเขียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทองคำนะสัปดาห์หน้านะฮะ sideway ไปตามที่เราทีมเราบอกนะฮะ sideway sideway นะฮะและสามารถจะขึ้นไปทดสอบได้ถึงบริเวณเส้นสีแดงแนวด้านบนเลยนะฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อย สี่สิบเก้า เหรียญ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ตาม high เก่าของหุ้นทองคำได้เลยนะฮะมองว่าสัปดาห์หน้านะฮะถ้าเกิดว่าสามารถที่จะขึ้นไปทดสอบด้านบนได้นั้นทองคำน่าจะ sideway ก่อนครับและจึงสามารถไปทำเป้าสูงสุดอยู่ที่เรน สองหนึ่งห้าศูนย์ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้ครับฟันธงครับ ครับและตอนนี้ฮะเรื่องกราฟทองคำในกราฟราย day นะฮะเห็นไหมกราฟราย day เนี่ยทองคำเนี่ยได้เล่นอยู่ในกรอบของทีมเราที่ให้ไว้นะฮะตามเส้นสีขาวและเส้นสีแดงเห็นไหมครับว่าตามวงกลมสีน้ำเงินเห็นไหมว่าทองคำเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านกรอบด้านบนสีขาวและด้านล่างสีแดงไปได้เลยนะฮะมองว่าบริเวณเส้นสีแดงด้านล่างเป็นแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะฮะถ้าเกิดหลุดเนี่ยทองคำเนี่ยก็จะกลับกลายเป็นขาลงและหลุดลงมายาวๆแบบแรงๆเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ยสามารถที่ยืน ผ่านบริเวณเส้นสีขาวบริเวณ สองพันเจ็ดสิบสาม ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนะฮะก็จะมี new high แบบบริเวณ สองพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้ได้เลยครับ เมื่อเรามาดูภาพสองเห็นไหมว่าทองคำนั้นเล่นอยู่ในกรอบบริเวณเส้นสีเขียวและเส้นสีขาวแนวนี้มาหลายวันเหลือเกินแล้วครับมองว่าทองคำนะฮะอาจจะวันจันทร์อังคารนะฮะอาจจะลงมาทดสอบได้ถึงบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะซึ่งเป็นแนวรับเก่านะฮะ แนวนี้บริเวณเส้นสีเขียวเนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญนะฮะและมองว่าทองคำนะฮะในวันสองวันนี้รายเดย์นะฮะวันจันทร์อังคารเปิดมาถ้าไม่หลุดนะฮะทองคำก็มีเอากระอย่างสูงนะฮะที่จะขึ้นไปทดสอบอยู่ที่บริเวณ สองพันเก้าสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในรายเดย์นะฮะขอย้ำว่าบริเวณ สองพันเก้าสิบสี่ บริเวณเส้นสีขาวด้านบนนั้นเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในรายเดย์ซึ่งทองคำนั้นเคยทดสอบมาแล้วถึงสามครั้งนะฮะ ขอย้ำว่าทองคำนั้นเคยขึ้นมาทดสอบแล้วถึงสามครั้งแต่ไม่เคยผ่านเลยนะฮะมองว่า สองพันเก้าสิบสี่ นั้นเป็นนัยยะสำคัญมากๆของทองคำในฝั่งของขาขึ้นในรายเดย์ครับฟันธงครับ ครับแล้วตอนนี้ฮะดูกราฟทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะเห็นไหมฮะว่ากราฟทองคำในสี่ชั่วโมงนั้นดูเหมือนว่าทองคำนะฮะจะติดอยู่ที่บริเวณเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะชนอยู่ถึงสองครั้งเมื่อสัปดาห์ผ่านมานะฮะอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะตามวงกลมสีฟ้าเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นชนแล้วมีร่วงนะฮะชนแล้วมีร่วงนะฮะมองว่าทองคำสัปดาห์หน้านั้นน่าจะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะลงมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้เห็นไหมครับว่า หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะคาดว่าถ้าเกิดทองคำนะฮะหลุด หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั้นทองคำก็จะลงแบบยาวๆนะฮะแต่ทางเราคิดว่านะฮะทางทีมเราคิดว่าน่าจะไม่หลุดนะฮะมองว่าหนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั้นเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะและคาดว่านะฮะทองคำเนี่ยน่าจะยืนผ่านเส้นแดงขึ้นไปได้ แนวต้านเส้นแดงก็คืออยู่ที่บริเวณหนึ่ง สองพันสิบสี่เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและน่าจะสามารถนะผ่านเส้นแดงขึ้นไปได้เป้าสูงสุดในรายสี่ชั่วโมงนะฮะมองว่าอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่ครับเส้นสีขาวแนวนี้เลยฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำนั้น ในรายสี่ชั่วโมงนั้นมีแนวต้านสูงสุดของทองคำอยู่ที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับ และตอนนี้ฮะหรือครับในรายสี่ชั่วโมงภาพสองเห็นไหมครับว่าภาพสองนั้นทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้นเราได้ขีดเส้นสองเส้นนะฮะบริเวณเส้นสีเขียวด้านบนและเส้นสีขาวด้านล่างนะฮะมองว่าบริเวณ สองพันสี่ร้อยห้า เหรียญถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นี้เป็นแนวรับเป็นแนวต้านสำคัญนะฮะมองว่าทองคำเนี่ยเล่นอยู่บริเวณนี้นะฮะตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด นะครับขอย้ำว่าเล่นอยู่ตั้งตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนนะฮะและเมื่อวันที่ สอง เดือนธันวาคมนะฮะหนึ่งสอง ธันวาคมนั้นทองคำนั้น ได้ เกินกรอบเส้นสีเขียวเข้า ขึ้นไปนะฮะและได้ลงกลับมาในกรอบเส้นสีเขียวใหม่นะฮะและได้ลงมาทดสอบที่แนวสำคัญก็คืออยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนนะฮะและเห็นไหมฮะว่าเมื่อวัน สิบสาม นะฮะ เดือนสิบสองนะฮะก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะฮะชนบริเวณแนวต้านด้านบนนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยห้า เหรียญต่อทรอยออนบริเวณสีเขียวนั้นเป็นแนวต้านสำคัญนะฮะมองว่าทองคำเนี่ยในสัปดาห์หน้านะฮะอย่างที่กราบเรียนในรายเดย์แล้วว่าทองคำอย่างสูงเลยฮะที่จะลงมาทดสอบอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้ห้ามหลุดนะฮะถ้าทองคำจะขึ้นต่อนะฮะมองว่าถ้าทองคำนั้นสามารถแรงซื้อกลับเข้ามาได้นะทองคำเนี่ยก็จะยืนผ่านบริเวณเส้นสีเขียวอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยห้า เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำนะถ้าเกิดผ่านไปได้นะทองคำนะก็จะมีการอย่างสูงนะครับที่ขึ้นไปบริเวณ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับฟันธงครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะสนใจอยากลงทุนทองคำแท่งนะครับขอแนะนำครับบริษัทไทยโกลด์สมิธนะฮะเพราะเราคือผู้นำด้านการลงทุนทองคำแท่งนะฮะเรามีแกปเก้าสิบเก้าเนี่ยอยู่เพียงแค่ยี่สิบห้าบาทนะฮะเก้าสิบห้าอยู่เพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะฮะถ้าท่านสนใจเนี่ยโทรมาเบอร์นี้ครับศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ดครับเรามีทีมงานวิเคราะห์มืออาชีพนะฮะที่จะคอยแนะนำท่านอยู่เลยนะฮะสนใจอย่าลืมโทรมานะครับ เกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีบูลเทพกรสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.